โอ้โดนครับนะนัดเดียวเลย ถือว่า โอ้ยโดนแล้วนะหลุดยังไม่รู้ ปลาช่อน ดึงเข้าป่าบัวเลยอุ้ยยังหลุดยังหลุด ยังไม่หลุดครับ โอ้ยได้ปะเนาะ ปลาคอง่ายครับ โอ้โดนครับนะนัดเดียวเลย ตายเลย หงายท้อง ปลานิลครับ นัดแรกด้วย ขึ้นมานั่งยิงนัดแรกเลยครับผม ไซส์พอได้ย่างอยู่ครับ โอ้คือเอาขึ้นได้เนาะ ติดงาใหม่วะ โอ้อุ้ยไซส์สวยอยู่นี่วะ งามอยู่ครับงามอยู่ โอ้ยังได้วะ อ้าว นี่ครับ นี่ครับ โอ้ นะครับ สวยอยู่ งามอยู่ครับ นัดแรกเลย นัดแรกแหกมันครับขึ้นมานั่งปุ๊บยิง เขา ข้อเลยครับ สุดยอดครับเดี๋ยวเบิ้ง นั่งเบิ้งอีกจักแป๊บหนึ่งครับผม เก็บปลาก่อนครับ ถือว่า ไม่รู้โดนไม่โดนครับนะ ปลาช่อน จักถือว่าถือ โอ้ยโดนแล้วนะหลุดยังไม่รู้ ปลาช่อน ดึงเข้าป่าบัวเลยอุ้ยยังหลุดยังหลุด ยังไม่หลุดครับ โอ้ยได้ปะเนาะ ปลาคอง่ายครับ อุ้ยยังได้วะ เดี๋ยว หาทางลงก่อนครับ ยังบ่หลุดยังบ่หลุด ยังดึงอุ้ยดึงแล้วดึงแล้ว เข้าป่าบัว ลงไปข้างล่างก่อน เอาได้บัว ปลาข้อใหญ่ ปลาข้อใหญ่ อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว เข้าคอเลยครับผม โอ้ ปาด โอ้เหลือพอกเหลือขาดครับ เอา โอ้ ครับผม ประมาณ2 โลครับ2 โลหรือโลครึ่งเนี่ยครับ โอ้ย อุ้ย ครับผม ไปมาแล้ว โอ้ ตอนยิงมาเห็นครับ ตอนยิงบ่ได้เปิดกล้องเลย เปิดพอทันเลยมันมากไว้ครับผม ครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ โอ้ย สุดยอดสุดยอด ครับผม ก็ขึ้นมาอีกแล้วครับ เบิ่งแป๊บนึงครับ มันล่มครับบางไงลมมันแห้งครับ ลมมันแห้ง หลาย บางหันก็ ดวงดีครับผมไม่ปลาคอมันลอยเข้ามา เห็นในน้ำตัวประมาณ3 นิ้วนะครับในน้ำครับนี่ดำๆ3 นิ้วครับ ยิ่งฮะ ปึ๊บแลนของปลาบัวเลยครับ เอาขึ้นมาประมาณโลกลัวครับเกือบ2 โลเลยว่านี่ <laughs> ครับก็ มื้อนี้ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะครับได้ปลา2 ตัวครับ ตัวที่2ก็บ่ทายบ่ทันครับ ครับเดี๋ยวจะลงต้นไม้กลับบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปผลงานให้เบิ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไป เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ นี่นะครับ ผลงานครับผม ปลาคอใหญ่ครับ ใส่ประมาณโลครึ่งครับ กับปลานิลใส่ประมาณ 4-5 ขีด จะถ่ายโลครับ